บังไฟส่งดวงวิญญาณนะครับพี่เทพนะครับบังนี้นะครับผม
หางแดงเด้อมาริโอเด้อ
หูแล้วมันหูอยู่ดอก เดี๋ยวมาเตอร์เขามานำ ไปไป สามสองหนึ่ง ไปครับบังไฟส่งดวงวิญญาณครับ ไปส่งดวงวิญญาณนะครับบังนี้นะครับผมพี่จุฬาแฮปปี้รีสอร์ทนะครับผม นำมาถวายให้พี่เทพนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณพี่เทพนะครับไปสู่สวรรค์นะครับผม นะครับบังไฟบังนี้นะครับบังไฟส่งดวงวิญญาณนะครับพี่เทพนะครับ
ไปดีบ้างเนี่ย
ไปดีไปดีฐานมันเอ็นยังว่าบังข่อย
ไปดีปะ
ไปดีไปดี
ไปไป
ไปนะครับบังนี้นะครับก็ส่งดวงวิญญาณพี่เทพไปหนึ่งบังนะครับผม
ไป
ขอให้ดวงวิญญาณพี่เทพนะครับไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับผม นครทาคอนะครับผมพี่เทพนครทาคอนะครับ ด้วยรักและไล่นะครับผมจากทีมงานกองคาสโนวานะครับผม นำบังไฟมาจุดถวายบูชานะครับให้ทีมงาน พี่เทพนะครับจุดส่งดวงวิญญาณพี่เทพนะครับผมเทพวงเทพพงวงรัตน์นะครับ นำบังไฟมาจุดนะครับผม บังไฟส่งดวงวิญญาณนะครับผมพี่เทพนะครับ เทพพงวงรัตน์นะครับผม นี่ทีมงานกันนำบังไฟมาจุดถวายหลายๆบังนะครับ สำหรับบางนี้ก็เป็นขนาดทอสามนะครับทีมงานนครทาขอนะครับ
สมเย็น เงินสามพันหาบ่ เงินสามเขาสามพันหา
ไปพวกทีมงานนครทาขอเพิ่นนะครับ ย่างย่างย่างเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
ฝุ่นมันมีแต่เจ็ดสิบแปดสิบ วางเงินสามพันนี่เนาะสิมาเล่นสองเที่ยงนั้นเป็นไปบ่ได้ดอกแม่นบ่แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวหาหกวันครับ ครับนี่ครับคือว่า
อย่างการเดินทางครับทีมงานนครทาคอทอสามนะครับ ไฟส่งดวงวิญญาณนะครับให้พี่เทพนะครับผมบางนี้นะครับทีมงานนำมาจุด ถวายส่งดวงวิญญาณให้นะครับผม ครับผม เป็นดีมากๆนะครับบางนี้นะครับ สุดยอดมากๆนะครับการสปีดตัวถือว่าสวยงามมากๆนะครับผมบางนี้นะครับบังไฟนำมาถวายบูชานะครับส่งดวงวิญญาณนะครับพี่เทพนะครับ ไฟสุเมเล่มั้งนครทาขอทีมงานคนนั้นแหละ สุดยอดมากๆนะครับบังไฟบังนี้นะครับ นักหางก็ถือว่าเบ้านะครับตามสายตาครับผม
สี่ร้อย
สุดยอดมากๆนะครับผม ไฟส่งดวงวิญญาณนะครับพี่เทพนะครับบังนี้ครับ ขอให้พี่เทพนะครับไปสู่สวรรค์นะครับผม ทางทีมงานน้องนุ่งก็นำบั้งไฟมาจุดถวายให้แล้วนะครับผม ขอแสดงความเสียใจของครอบครัวพี่เทพด้วยนะครับ ทีมงานก็นำบั้งไฟมา จุดให้นะครับผม สำหรับคนบั้งไฟก็สิฮู้จักพี่เพิ่นดีนะครับทีมงาน นครท่าค้อนะครับผมพี่เทพพงษ์วงรัตน์นะครับก็เป็น
นอนนี่บ่ปะ
เบา อย่างไรกับเบิ้งนะครับผม ขอให้ดวงวิญญาณพี่เทพนะครับไปสู่สวรรค์นะครับบั้งไฟบังนี้นะครับจุดถวายบูชาไปให้แล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม